เอ้าอีหยังน้อบาดนี่อีหยังนี่ <laughs> งัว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 พี่น้องงัวงัวบ่แม่นแนวอื่นโอ้เพิ่นกำลังมาต่อแล้วเพิ่นขายกันแล้วบ่เพิ่นขายกันแล้วบ่
บ่
บ่โอ้ยพี่น้องงัวงัวเด้นี่พี่น้องโอ้บ่แม่นแนวอื่นเปิดจังไดบาดนี่
เปิดไว้อัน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 สาม
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมือในบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พานางมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ตาเช้าคึกคักเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคางัวออกเปิดราคางัวให้พี่น้องรับชมกันราคางัวมื้อนี้สิแล่นบ่ในบรรยากาศที่นายฮ้อยจากเวียดนามบ่อยู่บ่มีนี่เนาะพี่น้องเนาะราคางัวไทยพึ่งไทยไทยช่วยไทยสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะราคางัวสิเป็นจังไดในเมื่อนายฮ้อยเวียดนามบ่อยู่แล้วราคางัวเฮาสิแล่นบ่สิดีบ่มาคอยชมผู้ใดเข้ามาแล้วก็เขาอย่าลืมติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งงัวงามมาเปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นมาขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตเปิดคลิปแม่สาวเปิดจักบาทครับ
เท้าหา
สองหมื่นห้าพัน เนาะแม่ค่ะสาวโค้งสร้างดีดีพี่น้องสูงคักเด้พี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกได้พุ่นน่ะต้นโตยาวๆน้ำไตดีพี่น้องสีออกกาบไหลสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวพี่น้องหางงามหางใหญ่ขาใหญ่แข้งดีพี่น้องเขาแต่งให้เรียบร้อย สองหมื่นห้าพัน แม่สาวพร้อมผสมบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะต้นโตสุดยอดเลยพี่น้องพุ่นน่ะต้นโต สองหมื่นห้าพัน ได้มาตัวเดียวบ่ลูกโอ้ตัวนั้นตัวนั้นเปิดจังไดบาดนี้
คู่นี่คู่นี้เปิดหาหมื่นจ้ะ
อ๋อห้าหมื่นไล่ละสองหาเนาะ
แม่นจ้ะ
เปิดไว้ห้าหมื่นสองตัวเด้อพี่น้องสองตัวห้าหมื่นบาทงามตัวนี้สีออกเข้มขึ้นมาพี่น้องสีออกเข้มมาต้นโตดีสูงสูสีกันเนื้อหนังต้นโตดีทั้งสองตัวอ่ะผู้ใดอยากขายแยกกับตัวละสหาเนาะลูกเนาะแต่ว่าเพิ่นอยากขายเป็นคูคู่นี่ห้าหมื่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เด้อสองแม่สาวสองแม่สาวอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
แม่น ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
แปดศูนย์สามหนึ่งจ้ะ
แปดศูนย์สามหนึ่งเพิ่นมาจากไสลูก
มาจากสารคามจ้ะ
อ๋อสารคามเนาะเพิ่นมาจากสารคามม่วงงามสารคามเพิ่นพี่น้องคู่นี่ห้าหมื่นเด้อเพิ่นเปิดไว้บักใหญ่เด้พี่น้องบอนคู่หน่อยเด้คู่ใหญ่เด้พี่น้องพูดน่ะแม่สาวทั้งสองตัวตัวนี้สีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวตัวนั้นสีแดงล่ะพี่น้องเนาะอ่ะมันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายหลายที่พี่น้องงัวมื้อนี้คือคักมื้อหันนี่เห็นหอยออบเดี๋ยวสิกลับย้อนกลับไปหาหอยออบหอยออบได้งัวจะได้มามื้อนี้พี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีครับหอยออบได้งัวงามมากมื้อนี้โอ้ยงามเลยพี่น้องแม่สาวหน่อยงามงามเขาเขาแต่งหรือบ่ทันได้แต่งฮือ
อันนี้ก็ผมเอามาจังซี่แหละครับจังแต่งก็แต่ง
งามเนาะ เนาะ เบิ่งเบิ่งคักกันน่ะโอ้เขาบ่ได้แต่งเขาธรรมชาติพี่น้องเขาธรรมชาติเขาบ่ได้แต่งสีสันดีดีหน้าตาสวยเลยพี่น้องงามงาม แม่นแสบหรือว่าแสบกว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> สุดยอดนะลูกสาวผู้ใด
ลูกสาวหกแปดครับ
เจ้า เค เอฟ หกแปด เจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปด นี่พี่น้องพูดอะเบิ้งตนโตเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องอุ้ยเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องเปิดไว้จังได๋ห้อยออบ
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นเก้าพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เฮ้ยเว้าผิดหรือบ่หรือเว้านี่
เว้าถูกครับ
ถืออยู่บ่
แม่นครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยป๊าดเบิ่งตนโตเพิ่นหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเพิ่นว่าเขาธรรมชาติพี่น้องตนโตบุ้ยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยได้แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง งาม โอ้ห้อยออมได้มาตัวนี้น่าสนเลยพี่น้อง แต่ก่อนนี่เพิ่นใส่เมาบัดนี้มัน เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาใส่นี่ดังมันสิเสียเนาะเพิ่นก็เลยมาเป็นเข้าเห็นห้อยเมาอยู่เพียงงัวสายพัฒนาเพิ่นเขาหล่นธรรมชาติต้นโตดีดีสิบเก้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้
หูพร้อม
อ่ะ ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งศูนย์หก
ครับ
สามสองศูนย์ศูนย์
โอ้แม่นครับ
ห้อยออบาทสามารถ โอเคเพิ่นเปิดไว้ สิบเก้าห้าร้อยอุ้ยงามของเพิ่นเป็นตาต่อรองเพิ่นอีหลีพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาต่อรองกับห้อยออบ บ่ได้บ่อยากได้ตัวนี้แต่ที่จริงตัวนี้เป็นตาเอาเด้พี่น้องสิบเก้าห้าร้อย
ตำหนิรับประกัน
กะโทรมาเบอร์นี้ให้เพิ่นหาให้ก็ได้เนาะห้อยออบเนาะเอาแบบได้ก็ได้คันเข่ามือห้อยออบเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้องหูเชื่องเชื่องเพิ่นจับงัวจังไดบ่มาเชื่องเด้พี่น้องจับจังไดก็เชื่องงัวเพิ่นเนาะงามฮู้ทุกโตเพิ่นว่า โอเคเจ้าของฮู้อยู่บ่ <laughs> เจ้าของเก่าฮู้เพิ่นว่าโอเคมันหมานขอบคุณหลายๆครับผมแม่ลูกของผู้ใดบาดนี้ โอ้บ่เอาแม่ลูกกับแม่น ปาดแม่ลูกพี่น้องลูกเพิ่นนั้นมาโพดลูกผู้ใด
ลูกไอ้ใบน้ำเพิ่นนะครับใบ
อ๋อนี่บ่
บอกกันมาตอนตอนตอนโทรหากันว่า
อัน ขอเบิ่งใบกันนะ
เออว่าตาบ่มีตำหนิหยังเด้อว่าซั่นแล้ว
ของผู้ใดใบมัน
เออนั่นล่ะ
วินเชสเตอร์
เออนั่นล่ะ
วินเชสเตอร์เก้าเก้าเก้าทับเก้าพี่น้อง
ตำหนิยังบ่มีเด้อ
พอนอกพี่น้อง
ว่าซั่นแล้ว
วินเชสเตอร์เด้พี่น้อง พอนอก แม่โค้งสร้างดีลูกสาวงามงามเบิ่งเหลี่ยมโตลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เนื้อหนังโตโตเนื้อบ่ทันมาคันเนื้อมาเต็มกว่านี้เด้พี่น้องนี่ถ้าเนื้อมานี่เต็มกว่านี้เบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นก็ได้พี่น้องหางจับสูงน้ำไต้ขาจิกขนาดเลยพี่น้องขาเพิ่น พ่อแสนอยู่บ่ <laughs> เปิดไปเท่าไหร่
สองหมื่นเก้าพันห้าครับ
ปาดสองตัวน่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสองตัว
แม่น
อู้ตะจี้บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องคัตกรนี่ราคาเหยียบแสน
เป็นเลี่ยมดีดีลูก
เหลี่ยมโตดีลูกพ่อดังลูกวินเชสเตอร์ผมเคยใส่ไว้ลูกวินเชสเตอร์เก้าเก้าเก้าทับเก้าเขาเอิ้นว่าตองเก่าทับเก่าพี่น้องสุดยอดสุดเอ้าอีหล่า <laughs> มันเป็นหวัด พี เอ็ม พี เอ็ม มันได้อากาศ พี เอ็ม อ่ะสองเก้าห้าร้อยมือพี่น้องเอ้าสิบเก้าห้าร้อยโอเคห้อยออกกระเบอร์เก่าเบอร์เดิมพี่น้องเนาะ
ครับครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งศูนย์หก
ครับผม
สามสองศูนย์ศูนย์ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดพี่น้องอ่ะมันหมานเด้อหอยออบเด้อขอบคุณหลายๆโอ้งัวงามพี่น้องเบิ่ง เลี่ยมโตสุดยอดเลยนะ บามันสุดยอดลูกพ่อดัง
เนื้อหนังยังมาซื้อ
เนื้อบ่ทันมาคันเนื้อตนโตมานี่โอ้สุดยอดเลย อ่ะย่างต่อพี่น้องพาพี่พาน้องย่างต่อไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกอีกอ่ะโซนนี้ผมบ่เคยมาจักเทื่อเลยพี่น้องอ่ะพาพี่พาน้องย่างมาโซนนี้ โซนเพิ่นผิงไฟ อ่าดังไฟผิงอยู่ทางพี่พี่น้องเนาะ อ่ะย่างมา งัวน้อยเอาเพิ่นผูกไว้เดี๋ยวย่างไปโซนพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องย่างมื้อนี้ย่างยากเด้อพี่น้องงัวหลายพี่น้องเนาะ อยากไปหาทางพ่ออเนกพ่ออเนกได้มาบ่น้อมื้อนี้เนาะพ่ออเนก โอ้ <laughs> บักใหญ่ บักหล่า บักหล่าอย่าดื้อนะเพิ่นกำลังสนใจ อืม บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยงัวงามเพิ่นพี่น้องงัวงามแม่ลูกของผู้ใดน้อนี่เนาะ ของพ่อว่านบ่นี่แม่นบ่โอ้ย
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายไปเท่าใด
ขายแล้วครับ
เปิดอ๋อแม่ลูกนี่บ่
ครับ
โอ้แม่ลูกเพิ่นขายไปพ่อว่านขายไปเท่าใด
ขายขายสี่หมื่น
โอ้สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพันโอ้ยลูกอันซ่อนลูกเพิ่นพี่น้องแดงแดงลูกชาย
สี่ห้า
ลูกชายเพิ่น สี่หมื่นกว่าเพิ่นขายไว้สี่หมื่นกว่า
มา
<laughs>
เป็นหยังกูพากันกินหวานกินยามันแล้วจังมา
เป็นหยังเป็นหยัง
ว่าเจ้าของบ่ทวนบ่เต็มก็จะมาน้ำมูแม่ โอ้ยมาอุกมาอังเถอะเนาะ
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นเป็นหยังกัน
แพ้ความหัวอยู่หั่น
เออ
กับหมวกใบใบนั่น
เออ
กับหมวกลายสามคนยังว่าได้ท่านได้ทวนบาทเนี่ยน่ะ
<laughs> สามคนยังบ่พอเจ้าของเกินบ่
เจ้าของหลายก็เขา
เจ้าของหลายกว่าเขาว่าซั่นโอ้ย อ่ะย่างต่อพี่น้องหยอกในห้อยเพิ่น ได้ยินเพิ่นเว้าพื้นอยู่บ่มื้อหันนี่ฮะได้ยินเพิ่นเว้าพื้นอยู่บ่เพิ่นเพิ่นเว้าพื้นอยู่ สามคนบ่พอบาทว่าซั่นนั่นเพิ่นว่า
ก็บ่พอบาทนี่ดี
เพิ่นเว้าพื้นว่านั่นเพิ่นเว้าพื้น
มันสามตะลึงหนึ่งสามตะลึงหนึ่ง
โอ้ โอ้
โอ้ขับรถมาฮอดขับรถมาฮอดเราเห็นอยู่เด้ล่ะ
แต่แต่ว่าโอ้นั่นว่าซั่นเพิ่นว่าเออนี่นี่
อันนั้นนะคักกัน
สามคนบ่พอบาท สามคนบ่พอบาทว่าซั่น
เออนี่สามตะลึง
แต่ว่าเพิ่นนั่นเกินว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเกินว่าซั่น
แถวเขาสามสิบสอง
อ่ะมันหมานว่ากันมันหมานเด้อเพิ่นม่วนกันในห้อยเพิ่นม่วนกันอ่ะย่าง อุ้ยเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องมาหาพ่ออเนกพ่ออเนกได้จังได้มามื้อนี้ มาเบิ่งงัวงามมื้อหันหยอกในห้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ย เพิ่นมาขายของก็มีพ่ออเนกได้งัวงามบ่งัวงามผู้ใดนี่โอ้ยสวัสดีครับงัวงามพอลี่บ่นี่
ครับครับ
โอ้ย งัวงามเพิ่นพี่น้องปื้ยเบิ่งต้นโตการยืนพี่น้อง บู๊ยงาม เอาเว้าง่ายๆว่างามแล้วพี่น้องเนาะสายพัฒนาเพิ่นเขาแต่งมาให้เรียบร้อยต้นโตท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกน้ำไต่สุดยอดแข้งขาดีเบิด
ว่าปีกว่าครับว่าสิบเจ็ดเดือน
โอ้ยเขาแต่ปีกว่าสิบเจ็ดเดือน
ครับสิบเจ็ดเดือนสิบเจ็ดเดือน
โอ้ใกล้สิได้ผสมแล้วพี่น้องเนาะใกล้สิผสมแต่ว่าต้นโตนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง
ไทยไง
งาม เปิดไว้เท่าไหร่
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพันพี่น้องเบิ้งหน้าตาตนโตสามหมื่นห้าพัน
น่า คนที่โทรเอาน้ำมันนะครับ
เขา เขาธรรมชาติพี่น้องบ่แม่นแต่งเขาธรรมชาติเบิ้งพี่น้องพูดนะ
น่าถ้ามาแล้วมาเอาน้ำมันนะครับ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
เมื่อเย็นวานนี้ก็โทรบอกแล้วนะครับ
พอดีหูบ่สายใด
โทรบอกแล้ว
ลูกพ่อใดหูบ่
นะครับ
โอ้เพิ่นว่าเค
โทรหาผมบอกดูใหม่ครับ
เอฟสามหนึ่งพี่น้องแต่ว่าบ่มีใบเนาะบ่มีเอกสารซื้อมา
ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ
จากบันอ่า กำมะลาไสเลยพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง
นี่แหละครับ
ท่ายาดเพิ่นแต่ว่าตนโตคืองามแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีเอกสารเนาะขาดเอกสารพี่น้องสามสิบห้าเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้นี่ ได้มาจากตัวพอดี ตัวเดียวเลยแขนๆเนาะ โอ้เบิ่งเพิ่นพี่น้องเบิ่ง ได้มาตัวเดียวเบิ่งท้ายเพิ่น
น้ำมันว่านร้อยแปดหลวงพ่อครับ
เป็นสาวแล้วเนาะ เห็นเมือกติดเป็นสาวเลยพี่น้องพร้อมผสมแล้วพี่น้อง
ดื่มได้ทาได้ทุกคนครับแก้ปวดแก้เมื่อยครับ
โอ้ยงามอีหลีท้ายเต็มจื้อเลยเลยพี่น้อง
ปวดขาปวดแขนนะครับ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้อ่ะ
เป็นบาดเป็นแผล
ขออนุญาตเบอร์โทรพอดี ศูนย์เก้าหนึ่ง
ถ้าบาดแผลไม่หายนะครับใช้หนึ่งร้อยเอามาเคนผมจ่ายห้าร้อยบาททันทีครับ
สามเจ็ดศูนย์ เก้าห้าสองสี่เนาะ อ๋อห้าห้าสองสี่เอาไหมกันนะ
ห้าร้อยบาทเลยครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
นายฮอในห้าง
สามเจ็ดศูนย์
นะครับเพื่อไหว้หลวงพ่อทองดำครับ
ห้าห้าสองสี่โอเคพอลี่จากกำมะลาไสกาฬสินธุ์ได้ง่วงง่ามมากมือนี่พี่น้อง
โอเคนะครับถ้าใครต้องการนะครับถ้าใครต้องการนะครับ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้บ่ต้องห่วง
น่าก็แวะมา
สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงามอีหลี
หลังจากเทขากันครับ
สุดยอดสุดยอดเอ้า
หลังจากเทขากัน
มันมานพอลี่ขอบคุณหลายๆครับผมงามอีหลีเนาะ
นะครับ
พูดเงียวน่ะมันคัก
งูสวัสด์ ไฟลามทุ่งเขาเรียกโจรหมานะครับเป็นวัดนะครับ
สวัสดีครับพ่อเนกได้มาจังไดมื้อนี้
ครับผมผมตัวละ
ทั้งคนทั้งพานะครับ
โอ้ได้งัวชุดชุดเอาไปต่อยอด
ทั้งคนทั้งพา
ครับผมตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
ได้ทั้งคนทั้งพา
มีหาตัวว่า
เอาเรือยามเช้านะครับอากาศดีครับ
ตัวละหมื่นจักตัวก่อน
แม่นเบิดแล้วกันนี่
ห้าตัว
โต้ลมหนาวนะครับแล้ว
ครับหา
ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้
ก็เป็นโอกาสทองครับ น่าเอาเวลามาช่วยๆกัน
อ๋อนี่ตัวละหมื่น
หนึ่ง
อ่า
เจ๊ก็ขอบคุณไปเจ๊ก็
สองสามสี่ห้า
สี่ห้าโอ้ตัวละหมื่น
ขอบใจ เจอเลยชีวิตอย่าต้องการกับคนชีวิตอย่าได้จนกับใครครับ
ซื่อๆนี่ตัวละหมื่นนะพี่น้องของพ่ออเนกนี่ เอาไปต่อยอดเนาะพ่ออเนกเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนัง
เจอนะครับ ต้องการสมุนไพรคลายเส้นนะครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นซื่อๆเพิ่นว่า
หรือช่องทับกระดูกกระดูกทับเส้นครับ
นี่ตัวหนึ่งพี่น้องนั่นตัวหนึ่ง อ่ะ
ก็ขอเชิญเลยครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นนะพี่น้องนั่นตัวหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นได้พี่น้องโอ้ตัวนี้งามได้นี่
ได้เลย
ตัวนี้งามแต่ว่ามันถัวใส่กันเนาะ ถัวใส่กันตัวนี้งามกว่าหมู่ถัวใส่กันตัวนี้ก็หมื่น ตัวนี้สุดท้ายก็หมื่นพ่ออเนก รักภักดีฟาร์มขออนุญาตเบอร์โทรพ่ออเนก
หาตัว
ห้าตัวเนาะ
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปด
ครับพ่อเนี่ยโทรมาครับผม
ห้าตัว ห้าหมื่นแต่ว่าต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เอาไปเขาข้อเขาฟาร์มเขาเรียกว่าชุดตั้งฟาร์มเนาะ
ครับกันเบิ่งคลิปนี่ก็มื้อที่ไปส่งสตึกสองตัว
โอเค โอ้สตึกสองตัวเนาะ
ครับผมมื้อ
เจ้าของ
ครับผม
อยู่สตึกรอรับได้จากพ่ออเนกสองตัวเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายๆพ่ออเนกมันมานครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้อง
ครับผม
มาทางพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ควายก็มีพี่น้องควายก็มีงัวก็มีอุ้ยมาเบิ่งพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้องใหญ่ โตจักบาทน้อนี่ของห้อยได้เนาะเพิ่นผูกไว้พ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้อง อุ้ยใหญ่แฮง ของผู้ใดเนาะครับนี่ผู้ผู้ใหญ่นี่พูดบ่ของเพิ่นเนาะ อุ้ยผู้ใหญ่อีหลีพี่น้องบักผู้ใหญ่ต้นโตของในห้อยบ่ ผู้ใหญ่ของของในห้อยบ่ ขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับตัวใหญ่ๆนี่
ตัวนี้ เปิดไว้ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ดพี่น้องอุ้ยบักใหญ่เลยเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องสายแฟนซีลายแฟนซีเลยพี่น้อง ลายบักลาย พูดอะพี่น้อง ลายแฟนซีเพิ่น ห้าสิบเจ็ดเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ ฮู้สายเพิ่นบ่ครับ
แล้วครับ
ฮู้สายเพิ่นบ่
บัวครับ
บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้แต่ว่าโตใหญ่ล่ะพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องหรือเพิ่นใช้งานแล้วบ่ เบิ่งแข้งขาต้นโตใช้งานอยู่พี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ย่ำราคางัวตกต่ำนี่ใส่พ่อพันธุ์ได้สบายพี่น้องใส่หลอดมันแพงเนาะ
ใส่งานอยู่ครับ ครับ
เอาพ่อพันธุ์นี่ล่ะไปผสมเพิ่นว่า ส้มโตสมโตน้ำบานเฮาสบายเลยห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เด้เนาะตัวนี้แม่นอยู่บ่
ครับผม แม่นครับ
ตัวนี้จักบาทตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สี่ห้าครับ
ตัวนี้สี่สิบห้าตัวนี้แดงแหละพี่น้องซ้ายแดงตัวตันตันท้ายสองตัวนี้เนาะ
ครับ
สองตัวนี้ลายละสี่สิบห้าพี่น้องตัวนี้ ตัวโอ้ตัวนั้นใหญ่คือกันพี่น้องพูดนะตัวใหญ่โอ้ยตัวนั้นเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันสบายเลยตัวนี้คือกันพี่น้องอนาคตแดงลายละสี่สิบห้าแต่ว่าบักลายแฟนซีเพิ่นนี่สี่สิบเจ็ดใหญ่กว่าหมู่ ราคางามหน้าตาสวย เพิ่นใส่การได้ล่ะเพิ่นว่านี่เนาะโอเคสามตัวเนาะลูกเนาะ
ครับผม
แม่แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
แม่นี่เท่าไหร่
เศร้าหกห้าร้อยครับ
เศร้าหกห้าร้อยได้อพี่น้องแม่นี่เอาเป็นสายเหนือเนาะ ออกสีนวลๆแม่สาวแม่นอยู่บ่ลูก
แม่สาวขายแล้วครับแม่นคือกัน
โอ
แม่นั่นกับ้แม่นแต่ผมขาย
ขายไปแล้วเนาะสองตัวเพิ่นขายไปแล้วย่างตัวนี้ย่างตัวนี้ราคาสามตัวผู้บุ้ยบักใหญ่เลยเพิ่นมาจากไสเฮ้อลูกเฮ้อ
เจ็ดตุครับ
จตุเนาะจตุรพัฒน์พิมานเฮาอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่ลูก
ครับ
อ่ะ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่สองสอง
สี่สองสอง
ห้าสามหนึ่งเจ็ด
ห้าสามหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เอาไปเขาคอกเขาฟาร์มย่ำราคาผสมเทียมมันแพง ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องพ่อพันธุ์เอาไปโค้มตัวเอาพี่นะสี่สิบเจ็ดบ่เป็นธรรมดา ลายแฟนซี่พี่น้องสุดๆอ่ะ มันหมานเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพี่
ครับผม ครับ
มื้อนี้ ที่จริงคือเช้าอยู่แต่ว่าเวลาล่วงเลยมาแล้วเด้อพี่น้องเนาะต้องฝ่าวถ่ายทำที่จริงเสียดายอยู่พี่น้องเพราะว่างัวหลายมื้อนี้พี่น้องเนาะแล้วก็ในห้อยเวียดนามบ่เข้ามา ซื้อมาขายก็ได้บรรยากาศไทยๆเฮาพี่น้องเนาะได้บรรยากาศต่อรองแบบไทยๆเฮา อ่ะไทยๆเฮาก็ต่อรองกันดีเด้พี่น้องเนาะแต่ว่าเวียดนามเพิ่นต่อรองกันคักอยู่บ่ต้องห่วงคันเวียดนามต่อรองเอ้าอีหยังเนาะบาดนี้ อีหยังนี่ <laughs> งัวงัว งัวงัวพี่น้องงัวงัวบ่แม่นแนวอื่นโอ้เพิ่นกำลังมาต่อแล้วหรือเพิ่นขายกันแล้วบ่เพิ่นขายกันแล้วบ่
บ่
บ่
เออ
โอ้ยพี่น้องงัวงัวเด้นี่พี่น้องโอ้ บ่แม่นแนวอื่นเปิดจังไดบาดนี้
เปิดไว้อัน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 สามแสนห้า
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยอันนี้เอาไปเลี้ยงไว้สวนอ่าบ้านร้านกาแฟเนาะ
เออ
ให้คนเบิ่งให้เด็กน้อยไปเลี้ยงไปอุ้ยเชื่องๆนี่พี่น้องให้เด็กน้อยไปจับเล่นบายเล่นพี่น้องบักผู้น้อย เล่ เนาะไล่คืองัวนมคักเล่เด้พี่น้องเล่คืองัวนมบักผู้น้อย สามหมื่นอ่ะ สามพันห้าร้อยเนี่ยเกือบว่าไป สามพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้โอ้เป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องเนาะ สามพันห้าร้อย เป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงไว้ดูเล่นได้พี่น้องแนวนี้
ว่าสิไปเหี่ยว
อืม สามพันห้าร้อยอันแม่ใหญ่นี่แม่นของห้อยอยู่บ่บ่แม่นเนาะ โอ้บ่แม่นเนาะอันนี้เพิ่นเพิ่นสิเอาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มันซื่อๆเราอยู่ตาหักคือกัน
โอ้บ่ เป็นตาฮักอีหลีหน้าตาก็งามเนาะหน้าตาก็ดีหน้าตาก็ดีพี่น้อง สามพันห้าร้อย เด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนั่นน่ะโอ้ เนื้อหนังตนโตบักผู้น้อย เป็นตาฮักอีหลีพุ่นน่ะอืม ต่อรองเอา อ่ะงามอยู่งามเด้
<laughs> งาม
โอเคเนาะงามงามหน้าตาก็ดี ของหอยเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
ห้าหนึ่งหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหนึ่งหก เพิ่นอยากฟังมันห่อง <laughs> มันสิห่องแนวใดโอ้มันสิห่องแนวใดเพิ่นว่า <laughs> โอเคเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางพี่น้ำ มื้อนี้ มาอีกโซนหนึ่งนะพี่น้องเนาะไปอีกโซนหนึ่ง คือคักอยู่พี่น้องเนาะคือคักการซื้อการขายงัว อ่ะผมสิย่างมาโซนนี้เนาะพี่น้องเนาะย่างมาอีกโซนหนึ่ง ฝุ่นฝุ่นหลายเด้พี่น้องเนาะต้องใส่แมสนำพี่น้องเพราะว่าฝุ่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่บ่ว่าอยู่กรุงเทพหรือบ้านเฮาหลายพี่น้องซุมื้อนี้ต้องรักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าออกนอกบ้านถ้ามันฝุ่นหลายก็ใส่ อ่า แมสไว้นำเนาะพี่น้องเนาะใส่แมสไว้นำอ่ะย่างมาทางพี่น้องว่าพาพี่พาน้องมา ฝุ่นหลายพี่น้องเนาะ พายางเลาะซะก่อนขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะพายางเลาะเข้าไปซะก่อน อ่ะ ยางเลาะ โอ้ตัวนี้สีงามห้อยเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะสีงามงามพี่น้องเนาะ สีงัวงามพี่น้องงัวงามบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่ เพิ่นอยากเอียงข้างใส่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกบ่แต่ว่าแม่สาวงามแบบสีดีแล้วพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นเปิดไว้เท่าใดเดี๋ยวมาถามราคาเพิ่นก็ได้เปิดไว้จังไดพ่อนี่ เปิดไว้จังไดครับ
เก้า
สิบเก้าเนาะอุ้ยงัวงามเพิ่นสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแข้งขาดีตนโตดีอ่อนซ่อนตาสีเพิ่นพี่น้องสีแปลก เขาเอิ้นว่าสีแปลกๆพี่น้องสีงามๆเขาเอิ้นว่าสีหยังบุนี่ โอ้สีงามเด้พี่น้องเนี่ยเขาเอิ้นสีสีขาวกับบ่ขาวสีแดงกับบ่แดงเขาเอิ้นสีแปลกๆนะ เนาะงามหน้าตาตนโตโบดพี่น้องโบดเต็มพิกัดเลย โบดเต็มพิกัด สิบเก้าซื่อๆแม่สาวหน่อยโตยาวอาลาดพี่น้อง
ขึ้นแล้ว
พอมาจากไสพอ
จักตูนี่
จากตูเฮานี่เนาะ เพิ่นว่าเป็นสัตว์แล้วเด้พี่น้องเป็นสัตว์แล้วพร้อมผสมเลยพี่น้องเป็นสัตว์แล้วเอาเป็นเป็นนอเป็นแนวสีแปลกๆพี่น้องเนาะ เบิ่งสีดีๆพี่น้องเบิ่งสีดีๆ หายากงัวสีแนวนี้พี่น้องเนาะผมก็เพิ่งเคยเห็น สีแดงผสมขาว แต่ว่าบ่แม่นเทาบ่แม่นหมอกมันเป็นสีอย่างไรเขาเอิ้นสนิมจักน้อยเนาะโอเค บดๆละ สะดวกให้เบอร์โทรบ่พอ เบอร์โทรถามี
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สี่สาม
เออสี่สาม
เก้าสาม
เก้าสาม
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ดพี่น้องเพิ่นมาจากจตุรพัฒน์พิมานสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้งัวงามสีดีต้นโตดี
ใช่
มันหมานได้อพอเด้อขอบคุณหลายๆครับผม บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ชมพู่บุตรก็ได้ประมาณนี้คลิปนี้แล้วพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ